อ่ะคู่สครับ breaking ใช่ไหม breaking g g กับ Rainer ขอเรียก b g g นะฮะ like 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 drivers in it it in the area. state was just, was just constant a o โอ้เป็นแมทซ์อัพมิลเลอร์ด้วยเซิร์ชเจอเซิร์ชครับคุณเบรกกิ้งอ่ะเรียกเบรกกิ้งก็ได้เบรกกิ้งคุณเบรกกิ้งเนี่ยอยู่ในส่วนของบูเซิร์ไซล่าของแผนที่นะครับผู้เล่นชาวจีนอีกหนึ่งขั้นแล้วก็เรเนอร์ครับม้าลำพองจากอิตาลีโอ้โหสปอนเซอร์เรดบูเรดบูก็นึกถึงอะไรนะดิคาริโอ เขาเรียกางวะ F1 F1 ตอนนี้เขาย้ายทีมไปไหนตอนไหนแล้วพี่อัพแพดหน่อยครับครับอย่าเขารู้ว่าแกโอเคเรเน่จะมาลำพองอีกจารีเรดเทอร์แลนด์ครับแมนแล้วสีสีได้ด้วยขวาบนของแผนที่ เซิร์ฟวีเซิร์ฟก็สนุกแบบหนึ่งก็วัดกันมันเหมือนถ้าเป็นมวยก็คือแลกหมัดกันน่ะเออไม่ใช่มวยเชิงอ่ะมวยหมัดทั้งคู่เออถ้าเป็นเทอร์เรียนเจอเทอร์เรียนมันจะเป็นมวยเชิงรอรอจังหวะเคาน์เตอร์ส่วนเซิร์ฟนี่มวยวงในเ โอเค as advertised breaking G G โอเค breaking สร้างหกลิงมาจะเล่นเร็วเหรอหกลิงนี่ทำให้นึกถึง blue order ของ dark ครับ เรเนอร์เริ่มเ,เห็นเขามีเยอะก็กราบก่อนกลับมารีเซ็ตเรนเนอร์เลือกไปที่ควีนคือเรนเนอร์เป็นสายไหนเป็นสายฟาร์มครับฟาร์มจัดจับ,จบ,จบเนี่ยคือเรนเนอร์ใครใครชอบความคลาสสิกเซิร์ฟอ่ะแบบฟาร์มแบบฟาร์มให้อิ่มฟาร์มให้พอแล้วก็ ลุยอะไรอย่างเงี้ยก็คือมามาทางเรเนอร์เลยเพื่อแป๊บเดียวอะไรอย่างเงี้ยเขาคลองแมปไปละเพราะฉะนั้นถ้าสังเกตคือคนคนเจอเรเนอร์เขาจะฮาลาสเสมอไม่ก็รีบเล่นไหวเพราะเรเนอร์อาศัยฟาร์มเออโอเคคุณ breaking เหมือนทำกันบ้านมาดีครับลองเล่นเิริงรัสดูแล้วก็ถมสุดใจถมสุดใจควีนจะเคลียร์ได้หมดไหมอ้าควีนฮิลได้ไหม ควีนแตกไปหนึ่งควีนแตกไปอีกหนึ่งอีกสองเลยเนอะชี้ชีชีชีเลย รี่เปล่าต้องสู้ต้องสู้เอาแล้วเอาแล้วแล้วเขามาเติมเขามาเติมครับโอ้โหโอ้้หยังไงโดนพยายามจะสู้โดนพยายามจะสู้โดนกับเซิร์คลิงช่วยกันเคลียร์เรนเนอร์เสียไป15ครับล้มาเรื่อยๆแต่เริ่มไม่ไม่นี่แล้วนะผมว่าไม่ไม่ได้แพ็ะเนเนะในกันได้เพราะเรนเนอร์สปิดลิงมาแล้วแล้วเบลลิงก็มาพอเบลลิงมาเสร็จทางฝั่งเบลกิงต้องถอยเลยครับ อู้ยังไม่จีว่ะยังไม่จีว่ะแต่เรเนอร์เสียไปเยอะครับ16โดนตรงนี้ไม่รู้จะเป็นแผลใหญ่พอหรือเปล่าที่ทำให้เกมเสียเปรียบมากๆ Yeah, yeah, he's gonna have better injects. He's gonna have a little bit better production as well. But Raynor has held. กําลังแบบเออเรเนอร์ก็เป็นสายฟาร์มพอพูดสายฟาร์มไม่ทันไรเจอโถมใส่โอ้ทําการวาดมาครับ breaking. See if Raynor is <laughs> gonna try and go for maybe a link bank counter attack because he does he does have that bailing advantage over his opponent. But breaking GG should be walling off on two bases. Okay, okay, and yeah, we do see both players gonna be droning up. Breaking GG actually taking a third now as well, so. ขอสกาวหน่อยเวเนอร์ครับส่งหนึ่งลิงสกาวหน่อย ไม่มีอะไรเลยมีแค่แฮทกับพูแค่นั้นเองแฮทพูแก๊สก็ผ่านคนช่วงแรกมาได้นัะกันได้แล้วมีเบลลิงอะเล่นยากครับเซอร์กิงเจอเบลลิงหมดแล้วโดนวางวอลอีกวางวอลมันเหมือนผ่านด่านคัดกรองฮะเข้ามาได้อย่างมากถ้าทำลายควีนได้ปุ๊บมันก็ He good. regardless, like Raynor. He has limited options available just because he is stuck on two bases. Yeah, for sure. As we see, uh, breaking GG, finally getting that bay nest down, and uh, we do have the rage horn coming up now for Raynor as well. r นอร์ r ะเกาอีกรองอ่าเห็นเบลลิงครับเรนเนอไปโรกแล้วแต่ตอนนี้อีโค่ช้ากว่าครับพอสมควรเลยเพราะว่าเจอตัดโดรนไปถึง16ตัวในช่วงต้นเกมตอนนี้ก็ซ่อมกันต่อไปยาวๆททมิ่งเปิดแฮชสก็ช้ากว่าเขาครับ เรา้าฝัง breaking เห็น Rainer เปิดแ a ชสางเราจะลองไป break hash ดูไหมมาแล้วพูดไม่ทันขัดคำแต่เบลลิงเข้าทเข้ามาเข้าทำไวครับโอเคผ่านพ้นไปอีกหนึ่ง Objective หนึ่งของ Rainer ครับก็คือการเปิด h a s ช u r e เปิดแล้วก็ต้องดูแลให้มันเสร็จสิ้นก็าน่าจะดูแลได้ครผ่านพ้นไป มีสามแฮชด้วยกันทั้งคู่แล้วตอนนี้พูดถ้ากลับมาได้นี่ก็ไม่ธรรมดานะเอาจริงมันหืมันจ่ายเวอร์เกอร์ไประดับ16ตัวต้นเกมครับอันนี้วัดไมโครกันเบลลิงอ่าโอเคเบลลิงจ่ายเบลลิงผมว่าโอเคเอาควีนคืนพยายามจะเอาควีนคืนครับยังไงได้ไหม ได้ไหมขออีกหนึ่งคลิกโอเคได้ควีนคืนไปแล้วขอเวอร์เกอร์หน่อยขอเวอร์เกอร์หน่อยไม่ม็อบหลบเลยได้เวอร์เกอร์อ,รอีกสนะี่ฮะโอเครอบนี้เรนเนอร์กำไรแล้ว ค่อยๆนะมันเหมือนมันเหมือนแบบโดนชะลอไปช่วงต้นเกมนะครับก็เลยค่อยๆเลยเนี่ยค่อยๆแก้เกมกลับมาได้ได้เห็นการคัมแบ็กเดี๋ยวดูว่ามันจะไปถึงฝั่งฝันที่คิดเอาไว้หรือเปล่าครับเรนเนอร์ นี่คือถ้าเรเนอร์ถ้าเรเนอร์ชนะนี่ก็จบเลยหรือเปล่าคือผมไม่เคยดูฟอร์แมตแบบนี้เว้ยผมเคยเห็นฟอร์แมตที่เป็นแต่ไลท์พอร์ตสามเซตโบวสองอันนี้ผมกำลังดูเป็นสามเซตโบวสองโบวหนึ่งเอชแมตอีฟนิสอ๋อถ้าถ้ามันหนึ่งหนึ่งทั้งสามเซตใช่ป่ะ But I love this out of breaking GG. He is cutting workers. He is stopping at 57. Nidus is on the way. He's going to be making nothing but roaches, and every drone from here on down is going to be hurting him if he doesn't. They found them. has stopped droning. I love that like 20 roaches and one song for last win for on <laughs> Look, They're just serving their country, Bobby. They're serving their country. Aye, aye, aye. รอดูรอดูแต่ง่ายคือเราดูเป็นคู่ๆอย่างเงี้ยก็คือคู่โบสองคู่โบสองโอ้มีการเล่นในดั๊ดกับผมคุณเบรกิงเอาจัดเรเนอร์จะรู้ตัวหรือเปล่าอ่านี่เขาก็ชวนทะเลาะดึงออกมาดึงออกมาไม่รู้ตัวไม่รู้ตัวกําลังโดนไนดัส์มาแล้วเซอร์ไพร์มีฟาเก ยังยังยังไม่เรียกชั่นหรือว่ามาแล้วกันแล้วจ่ายควีนไวเอาครับเรเนอร์หน้าบ้านยังไงต้องบวกสองทางพร้อมกันต้องวางสไปคัลเลอร์เร็วๆครับเอาแล้วดึงดึงดึงเข้ามาสู้กันในสไปคัลเลอร์ไหมไม่เหรอเออก็งงไม่ดึงมาสู้ในสไปคัลเลอร์หรือหลุดไมโครไม่รู้อาจจะโฟกัสหลังบ้านอยู่ โอเคแล้วตรงนี้เขาจะเปิดเ <sh arp> ติมของโอเคแต่ยังเคลียร์ได้เร็วครับสุดท้ายเรเนอร์กันได้ครับเราซัพพายนำแล้วผมคืนถ้าเซิร์กันได้ปุ๊บต้องวิ่งใส่คืนทันที เอามาแล้วครับเราสะพายเยอะกว่าเยอะเลยปึ๊บยิงยิงอันนี้วัดกระสุนกันแล้วก็หลบดังหลบดังโอ้ต้องรีเซ็ตต้องรีเซ็ตเพราะว่าราเวนเจอร์ครับจริงจริงดังอ่ะมันเป็นไฟบังคับให้อีกฝั่งหนึ่งหยุดยิงเพราะว่าอะไรต้องหลบพอคุณเดินหลบคุณก่อนจะไม่มีแอนิเมชันยิงนั่นเองมันเลือกได้อย่างใดอย่างหนึ่งระหว่างที่คุณเดินแล้วไม่ได้ยิงอีกฝั่งก็ยังยิงอยู่อะไรอย่างเงี้ย โอเคเรเนอรกลับมารีเซ็ตไฟกันใหม่บนไฮกราวครับซัพย์อารมี่นำนะทำไปทํามาเกมนำเฉยเลยครับเรเนอร์แต่ถ้าดูจากรูปเกมตอนนี้ถ้าไม่สนตัวเลขทางฝั่ง breaking คือผู้เล่นะเขาจะไม่ทราบซัพย์ยของอีกฝั่งนะบางทีเขาก็เข้าใจว่าเขาบุก บบเกมมันได้เปรียบอยู่หรือเปล่าซึ่งจากตัวเลขแล้วไม่ใช่เรนเนอร์สะพายนำจัดๆเลยโอ้ยสัตว์ดังเอาไว้โครเมตรพยายามเคลียร์ไนดัสนะ o i r g to be 4 hash ไปแล้วครับเอาเล r เนอ hash นำเฉยเหมือนทา้งฝั่ง breaking พอเบรกอ่าพอเขาเรียกว่าไฟร์ัวปุ๊บอีโคโนมีหลังบ้านก็เดินชาซะอย่างนั้นอะอ้ยอ้ยโหหลอด3ตัวเกือบพังเอาแล้วครับตอนนี้สงคราม ส่งคำดังส่งคำดังจะวัดวัดใจกันแล้ววัดใจแล้วดูจากปริมาณ GG คอครับเรเนอร์คัมแบ็กกลับมาได้ครับในไฟสุดท้ายฮะสวยๆเลยฟาร์มกลับมาแล้วก็ร้อมกรอบตีจบไฟไว้ออกนํำเกมแรกไปก่อนครับเรเนอร์มาเกมสองครับแข่งแบบโบ2สองฮะเรเนอร์ออกนํำไปแล้วทำให้แต้มรวมตรงนี้บาซิลิสออกนํำไป3ต่อศูนครับ จะเก็บแต้มไม่ได้เลยเหลือินวิกัดก็คือแข่งโบสองแบบเซตสามเราก็จะได้ดูสามคู่ตอนหนึ่งตอนหนึ่งซีรีส์ของทีมเออได้เห็นแน่แน่หกเกม breaking เกมแรกทำกันบ้านมาดีแล้วก็รู้ว่าเรเนอร์อาสายฟาร์มมาแหละสายแบบเออซิมซิตี้อะช่วงต้นเกมเน้นสร้างบ้านสร้างเมืองก่อน ก็พยายามจะรัดเซอร์คิ้งใส่แต่เรเนอร์ก็ผ่านพ้นช่วงวิกฤตที่สุดมาได้นะครับผมด้วยการยอมสั่งเวอร์วอร์เกอร์ไปถึง16ตัวในการกันบ้านแล้วก็ฟาร์มกลับมาได้ ด้วยขอมโรกราเวนเจอร์ปิดเกมไหมรู้สึกดีมากเลยครับที uh, so yeah. ่ไม่ที <Mm ่ได้ดูอะไรที่ไม่ใช่เธอเจอเธอเธอไม่ใช่อะอะไรมันก็ไม่ใช่ช่วงนี้เธอมันไม่ใช่ก็มาดูฮะผมว่าบาซิลิน ปาติไม่เป็นทีมเธอทีมเซิร์กเว้ยเพราะว่าตัวเอชเอชเพลเยอร์เขาเป็นเซิร์กซะเยอะทั้งเรเนอร์ทั้งโซราล์โปรตอนก็เป็นเทียร์รองๆลงมานะอันนี้ก็ต้องยอมรับตามแต้มเวอร์เลนกิ้งเลยแล้วกันเอถ้าดูแต้มเวอร์เลนกิ้งท็อป10เนี่ยต้องมีเรเนอร์กับโซราล์แต่หลังหลังก็คือเรเนอร์จะดูดรอปไปนิดนึงสองสามปีหลังวันนี้ แต่เห็นแบบเนี้ยอายุเท่าไหร่เองอน่าจะสิบเก้าว่ะสิบเก้ายี่สิบคือยังไปได้อีกยาวครับถ้ายังไม่ไม่เลี้ยวไปทางอื่นนะแกมาทางนี้แล้วอะก็ประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมเพื่อนๆครับสตอมเกตนะฮะเปิดให้รีจิสเตอร์แล้วนะครับลิงก์ผมแชร์ไว้ที่แฟนเพจนะครับลองเลื่อนๆหาดูที่หน้าแฟนเพจผเนาะ ไปสายอัพกันได้โอเคเอรเนอร์เปิดเถกมาเพื่อเป็นโรค,ครับโรคชนโรคอีกแล้วโรคชนโรกเขาวัดอะไรกันครับพี่วัดไมโครครับเพราะว่ามันจะยิงละดังดังและไขไขและยิงอ่ะวนไป <laughs> ลูไป <laughs> แล้วก็ใครหลุดก่อนอ่าไขหลบด,ดังไม่เสียน และระหว่างมันจะมีรายละเอียดในนั้นก็คือการตีวงใครอยู่วงนอกก็จะได้ยิงทุกแบบได้ยิงแบบล้อมยิงนะครับผมอยวลองดูลองดูในไฟจะเห็นภาพ หนีไปเล่นสตอมเกตก็ดีนะอย่างน้อยเราก็ได้ดูกันถ้าถ้าหนีไปเล่นเดียโบนี่คือจบเลยนะตอนนี้เพื่อนกว่า80%ดสิบเปอร์เซนครับใน b บ t t l e n e t ฮะเดียโบสี่ลนนรุ่นน้องก็ถักมาพร้อมยังพี่ผมช่วงนี้ทุระเยอะเอติดทุระครับเจอกันวันที่6 เผื่อยังคิดอยู่เลยนี่คือยังไม่ได้หวดนะยังไม่ได้หวดเพราะแบบเยเดือนนี้เกมมันเยอะผมก็มีเวลาเล่นถึงวันที่ยีิบสองเพราะยีิบสองใครมายีสองไฟนอลนหมนเราเดวันไปแล้วไงเราเดวันเดียโบสามตอนพีซีไปแล้วสตาร์คราฟสองแล้วก็เดวันไปแล้ว งั้นก็ขอโทษด้วยนะวิสาสนะที่เดียโบสีเราอาจจะไม่ได้เดียวันนะแต่เมื่อไหร่ลดราคาก็กระซิบมาแต่จังหวะน,นี้พยายามเล่นในดัสครับโอ้ oh. ในดัสเอาควีนมาแต่ทางฝั่งเรเนอร์เคลียรในดัสออกไปก่อนเคลียรในดัสออกไปก่อนแล้วก็ขึ้นมาสู้กันที่ครีป ขึ้นมาสู้กันที่ครีปถ้าดูจังหวะนี้ไงเรเนอร์พยายามเติมโรกเติมโรกเข้ามาเติมลิงเติมโรกเติมลิงเติมโรกเบกกิ้งเริ่มพลาดพลั้งและเริ่มพลาดพลั้งแล้วเอ้าแต่ก็มีไนดัตข้างหลังว่าโอ้โหเบกกิ้งเอาจัดเหมือนกันครับเรเนอร์ฮะต้องย้ายเวิร์เกอร์ครับไปเก็บมินเนอรัลอีกเบสหนึ่งแทนนะโอเคแต่ก็ไล่เคลียร์ผมว่าไล่เคลียร์ได้แหละเพราะว่าคอมเนี้ยเรเนอร์เขามีควีนอะทางฝั่งเบกกิ้งไม่มีควีน ก็เลยไม่มีตัวไหนไม่หิวสู้ครับพยายามจะในรัดสู้พยายามจะเล่นเกมเร็วนะหนาทีถูงนี่ในรัดมารับควีนพยายามในรัดมารับควีนเอาละควีนไม่ได้กลับบ้านโอ้มานี่ไงาซื้อตั๋วเที่ยวเดียวไงเราอะ่ะชอบประหยัดขาดกลับเดินไม่ต้องเรเนอร์บอกทรงแขกเรียบร้อยเลยครับเบรกิ่งเกมตามแล้ว ทำตัวเองด้วยการในดัตควีนมาเสี่ยงเสี่ยงมากเลยการในดัตต่อให้เซิร์ฟเจอเซิร์ฟก็เหอะเพราะสุดท้ายจังหวะนี้่คุณไม่มีครีปให้วิ่งอ่ะพอไม่มีครีปให้วิ่งควีนมันก็คานครับนะผมก็รอนะสตอมเกตเมื่อไหร่เมลจะมาออไ n v i t e to a ว p h a test อะไรแบบนี้พร้อมกับมีคีย์ i n v ไว e แจกให้คนดูอีกสิคีย์นะรอเลยรอรอกันไป ฝันฝไม่เป็นไรเรามีความฝันทุกๆวันที่หนึ่งกับสิบห้าครับซูนอะไไม่ไม่แต่เล่นไม่ทันจริงนะอันนี้เรื่องจริงเลยใครใครเห็นผมเล่นเกมแบบตามสตรีมอะแต่ว่าพังผมก็ยังคาว้อยู่ แล้วอะไรมีออโต้ผ่าทเวลเลอร์สองแต่ไหนนี้เริ่มเล่นมาไกลหน่อยละเริ่มรู้สึกว่าเนื้อเรื่องเริ่มเดินไปข้างหน้าเวลเดินไปข้างหน้ามันเพลินๆไงออโต้ผ่าแบบเล่นไปดูอย่างอื่นไปได้อะไรเงี้ยแล้วพอช็อตเนื้อเรื่องก็ค่อยมาโฟกัสแต่ช่วงฟาร์มก็จะเพลินๆใช่ไหมอย่างสตาร์คาร์อย่างเงี้ยถ้าเราเล่นอ่ะเราเพลินไม่ได้อ่ะจะแบบมานั่งเล่นสตาร์คาร์ไปจอนึงแล้วก็เน็ตฟรีจอนึงไม่ได้ไม่ได้เกมนี้ไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้เลยแฟนโทรมายังรับไม่ได้เลยเล่นมัลติอย่างเงี้ยเออโอ้เล่นลงแรงอยู่มีไลายเข้าเงี้ยโอ้ไม่ก็หนักกับโดตาอีกโดต้ยังเป็นหลบป่าหลบอะไรได้เนียนๆฟาร์มป่าอะไรเงี้ยอ่ะหลบหลบเลนไม่อยากเจอปะทะเบลเบลอแบบเบลเบลอได้ a rough road to recovery here for breaking gg he's... he's trying to get us wrong he's getting his base up and running he's trying to saturate it as we speak but it is going to be quite an uphill battle yeah it certainly is and to reno's credit as well he hasn't gotten too carried away with the droning he has given a really healthy standing army and that means he's really not in any danger of this plus two army from breaking gg <igenous> เฮ้ยมาว่ะโอ้แต่เรเนอร์มั่นใจว่าสภายตัวเองเยอะกว่าแล้วโถมใส่ครับแต่เทคของทั้งฝั่ง breaking ดีกว่านะยิงแรงกว่าครับแต่ยังไงฮะอ่ะยิงแรงจะยิงเยอะนั่นแหละครับสุดท้ายฮะแลนสไลด์ก็แพ้กระแสครับเรียบร้อยครับเรเนอร์ฮะสต่อ0ูนย์ครับทำให้ทั้งฝั่งบาซิลิกานนำไป4ต่อศูนแล้วฮะในสกอร์รวมแบบทีมครับผม